เหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2550 แบบไหนที่แพง
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในวงการนักสะสมทุกท่านนะครับเหรียญ10 บาทปี 2550 แบบไหนบ้างที่แพงนะ ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปี 2550 ผมขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าถ้าเป็นเหรียญแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ ไม่ใช่เหรียญหายาก ไม่ใช่เหรียญที่แพงนะครับ สภาพผ่านการใช้งานเนี่ยราคาคือ 10 บาทเท่าหน้าเหรียญนะครับ เพื่อนๆท่านใดพบเจอ สามารถนำไปใช้ซื้อของซื้อสินค้าและบริการต่างๆ ที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มนะครับ หรือเรียกรถขึ้นรถลงเรือแอปส่งอาหารต่างๆนะครับ ถ้าคุณพบเจอเหรียญ10 บาทปี 50 บล็อกธรรมดาเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าคุณนำไปใช้ได้เลยนะครับ ราคา 10 บาทเท่าหน้าเหรียญนะครับ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังบล็อกธรรมดาเป็นยังไง อ่ะ มาดูบล็อกธรรมดาก่อนนะครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม ดูนะครับ ผมจะไปอย่างช้าๆนะ ดูนะครับ เพื่อนๆพลิกเหรียญตามผมพลิกแบบนี้นะครับ พลิกข้างนะครับ ไม่พลิกกลับนะ ไม่พลิกกลับแบบนี้นะครับ พลิกข้างนะครับ พลิกข้างแบบนี้ ค่อยๆไปช้าๆนะครับ ด้านหน้าหันขึ้น ด้านหลังหันลงแบบนี้นะครับ เรียกว่าเหรียญ10 บาทปี 50 บล็อกพระเศียรกลับนะครับ ก็คือด้านหน้ากับด้านหลังหันไปคนละทิศคนละทางกันเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเราลองมาพลิกจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับพลิกจากด้านหลังหันขึ้น เราพลิกข้างนะ ด้านหน้าหันลง เห็นไหมครับ ก็คือ เหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ10 บาทปี 50 บล็อกพระเศียรกลับนะครับ ก็คือเป็นบล็อกธรรมดานั่นแหละนะครับ ซึ่งถ้าเป็นบล็อกธรรมดาแบบนี้ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าเพื่อนๆสามารถนำไปจับจ่ายใช้สอยได้เลย ราคา 10 บาทเท่าหน้าเหรียญนะครับ แล้วแบบไหนที่แพง แบบไหนที่แพงนะครับ แบบที่แพงนะครับ คือแบบพระเศียรตรงนะครับ ก็คือถ้าสมมุตินะเพื่อนๆสมมุติด้านหน้าหันขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆพลิกข้างแบบผมนะ พลิกข้างแบบนี้ เห็นไหมครับ แล้วด้านหลังหันขึ้นต้องหันขึ้นเหมือนกันนะพูดง่ายๆก็คือด้านหน้าก็หันขึ้นด้านหลังก็หันขึ้นเหมือนกันนะครับถึงจะเป็นเหรียญที่แพงนะครับเดี๋ยวอธิบายแบบนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวนำเหรียญหนึ่งมาเปรียบเทียบนะครับมาอธิบายเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงกันนะครับ ดูเหรียญนี้นะดูเหรียญด้านซ้ายมือนะครับ ดูนะ ถ้า ดูเหรียญด้านซ้ายมือนะครับ เราพลิกแบบนี้เห็นไหม เป็นเหรียญพระเศียรตรงเห็นไหมครับด้านหน้ากับด้านหลังหันขึ้นไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้เห็นไหมครับด้านหลังหันมาด้านหน้า ก็คือเหรียญแล้วถ้าเหรียญแบบนี้เหรียญพระเศียรตรงเนี่ยเกิดขึ้นในเหรียญ10บาทปี50นะครับ ผมบอกได้เลยคำเดียวนะครับว่าเหรียญ10บาทปี50ของท่านจะมีราคาหลักร้อยถึงหลักพันในทันทีเลยนะครับก็พูดง่ายๆว่าเหรียญ10บาทปี50ของเพื่อนๆท่านใดนะครับถ้า เหรียญ10บาทปี50ของเพื่อนๆท่านใดนะครับเป็นบล็อกพระเศียรตรงนะครับถือส่องถ่ายกับกระจกนะครับแล้วเป็นแบบนี้นะแต่ต้องเป็นเหรียญ10ปี50นะครับ ก็คือด้านหน้าก็หันขึ้นด้านหลังก็หันขึ้นเห็นไหมครับด้านหน้ากับด้านหลังหันขึ้นไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้เลยนะครับ180องศาแบบนี้ นะครับราคาจะอยู่ที่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับสำหรับเหรียญ10บาทปี50บล็อกพระเศียรตรงนะครับแล้วเหรียญ10บาทปี50นะครับที่เป็นด้านก้อย2ด้านนะครับ ด้านก้อย2ด้านนะครับ จะมีราคาหลักพันถึงหลักหมื่นนะถ้าแท้นะครับก็เหรียญ10บาทปี50ที่เป็นด้านก้อย2ด้านเป็นยังไงนะครับก็คือประเทศไทยอักษรเบลพ.ศ. 2550 10 บาทตรงกลางเนี่ยก็เป็นสีทองวัดอรุณถูกไหมเราพลิกด้านหลังนะครับก็จะเป็นข้อความประเทศไทยอักษรเบลพ.ศ. 2550 10 บาทแล้วตรงกลางก็เป็น วัดอรุณนะครับข้อความจะต้องเหมือนกันทั้งสองด้านทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเหรียญแท้เนี่ยข้อความจะต้องเหมือนกันทั้งด้านหน้าและด้านหลังและที่สำคัญเลยนะครับน้ำหนักต้องได้ด้วยและ ถ้าข้อความด้านหน้ากับด้านหลังไม่เหมือนกันจะมีเพื่อนๆบางคนเคยส่งมาให้ผมดูนะครับก็คือ ด้านหน้าเนี่ย ข้อความอีกแบบหนึ่งนะครับด้านหน้าข้อความก็คือ ข้อความก็แบบนี้นะครับด้านหน้า ส่วนด้านหลังเนี่ยข้อความคือไม่เหมือนกันนะครับแบบนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเหรียญที่ถูกนำมาเจียนะครับก็คือ คนที่ทำปลอมแปลงเนี่ยก็คือเจียเหรียญตรงด้านหน้าออกนะครับแล้วนำเหรียญด้านก้อยนะครับที่เป็นสีทองเนี่ยของอีกเหรียญเนี่ยมาแปะทับลงไปนะครับแล้วก็ใช้วิธีการของเขานั่นแหละนะครับก็คือข้อความด้านหน้ากับด้านหลังไม่ตรงกันเนี่ยถ้าเหรียญที่เป็นด้านก้อย2ด้านนะครับ ถ้ามีแค่สีทองที่เหมือนกัน2ด้านแต่ข้อความด้านหน้ากับด้านหลังไม่เหมือนกันนะครับแสดงว่าเป็นเหรียญที่ถูกตัดแต่งเป็นเหรียญที่ถูก เจียมานะครับฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ระวังกันด้วยนะครับยุคนี้เหรียญปลอมเยอะมาก โอเค ต่อมานะครับเรามา แบ่งปันนะครับแบ่งปันเหรียญนี้นะครับ นี่เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญดีบุกสมัยรัชกาลที่8นะครับ เหรียญนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะหายากนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณแล้วนะครับนี่โอ้โหหายากนะครับในปัจจุบันเหรียญสมัยรัชกาลที่8เนี่ยถือว่าหายากแล้วนะครับด้านหลังเนี่ยเป็น พญาครุฑกลางปีกนะครับ25 สตางค์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจอยากได้ไปบูชาทักมาที่ Facebook Fanpage เมตตามหามงคลได้เลยนะครับลิงก์อยู่ทางด้านล่างนะครับใครอยากได้ไปบูชาทักมานะครับหรือใครที่อยากได้ เหรียญบาทครุฑปี17ไปบูชานะครับ ตอนนี้เป็นที่นิยมมากนะครับก็ใครอยากได้ไปบูชาทักมานะครับทาง Facebook Fanpage เมตตามหามงคล นะครับร้านเรายินดีแบ่งปันนะครับเหรียญนี้นะครับถ้าสภาพผ่านการใช้ราคาหลักสิบถ้าไม่ผ่านใช้เนี่ยราคาหลักร้อยในปัจจุบันนะครับบล็อกธรรมดาราคาไม่ใช่เป็นพันเป็นหมื่นนะครับบล็อกธรรมดาราคาหลักสิบถึงหลักร้อยใครอยากได้ทักเฟซเมตตามหามงคลอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปถัดไปสวัสดีครับ